ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Oam Film Critic Review และหนังที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง La La Land นครดารา La La Land กำกับโดยเดเมียน ชาเซล นำแสดงโดยเอมมา สโตน ไรอัน กอสลิง จอห์น เลเจนด์ ออกฉายครั้งแรกไปในปี 2016 มีความยาว 2 ชั่วโมง 2 นาที เรท PG-13 ประเภท comedy ดราม่า และก็ music นะครับ เนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่อง La La Land เนี่ย มันจะเป็นภาพยนตร์ musical นะครับ ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักระหว่างนักเปียโนหนุ่มที่ชื่อว่าเซบาสเตียนที่รับบทโดยไรอัน กอสลิง กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงอย่าง เอมมา สโตนนะครับ ที่เอมมา สโตนเนี่ยเธอรับบทเป็นมีอานะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยผมเคยคุ้นหูมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วมันเป็นหนังแบบ มันเป็นหนังประมาณแบบ4 ปีที่แล้วมั้ง หนังไม่ได้เก่ามากแต่มันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นอายแบบหนังยุค 50 อะไรพวกเนี้ย งานภาพถือว่าสวยมากสีเนี่ยเหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังในยุค 50 70 อะไรพวกนี้นะซึ่ง La La Land เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ กวาด ชนะออสการ์เยอะมากรวมถึงชิงออสการ์เยอะด้วยซึ่ง เอมมา สโตนเนี่ยเธอได้รางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากหนังเรื่อง La La Land ด้วย โดยที่หนังเรื่อง La La Land เนี่ย มันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่ คือผมไม่เคยดู คือในช่อง Oam Film Critic เนี่ยผมไม่เคยรีวิวไอ้หนังพวกแบบหนังจำพวก musical อะไรพวกนี้มาก่อนเลยนะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง musical เรื่องแรกที่ผมเอามารีวิวซึ่งปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนัง musical อยู่แล้ว จริงๆผมเคยดูบ้างในสมัยเด็กๆนะแต่หนังเรื่อง La La Land เนี่ยถือว่าเป็นหนัง musical อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใหม่เลยทีเดียว ซึ่งมีคนเขาบอกว่าเอ้ยหนัง musical เหรอโอ้ยมันเชยแล้วหนัง musical เนี่ยคนเขาไปดูหนังแอคชั่นกันหมดแล้วแต่หนังเรื่อง La La Land เนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้น และหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังที่สวยมากซึ่งผมเนี่ยชอบนักแสดงอย่างเอมมา สโตน เธอสวยแล้วก็เธอก็เก่งด้วยการแสดงของเอมมา สโตนเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากในหนังเรื่อง La La Land ซาวด์แทร็กเนี่ยก็เพราะมาก ฉาก intro เนี่ยถือว่าเป็นฉากที่อลังการงานสร้างมากที่สุดซึ่งมันเป็นฉากแบบที่คนเนี่ยเต้นในแบบไฮเวย์ นะรวมถึงมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ ผมยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยที่ผมเคยดูมานะตั้งแต่ไอ City of God ที่เป็นหนังบราซิลนะครับ แต่เอาก็จริงๆนะ City of God ถือว่าเป็นหนังโปรดและเป็นหนังในดวงใจของผมเลยทีเดียว มาพูดถึงรางวัลกันดีกว่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับชนะรางวัลออสการ์6ตัวด้วยกันนะครับตั้งแต่นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเอมมา สโตนผู้กำกับยอดเยี่ยมเดเมียน ชาเซล ถ่ายภาพยอดเยี่ยมลินัสแซนเกรน ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม และก็เพลงประกอบยอดเยี่ยมนะครับ และหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นหนังคลาสสิก อีกเรื่องหนึ่งในอนาคต ซึ่งข้อคิดของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ และผมเนี่ยจะสรุปตอนจบก่อนละกันนะครับ ตอนจบของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือ ตัวของเซบาสเตียนเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยเล่นเปียโนเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็ตบมือแล้วก็แบบ มีอาเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็ตัดจบไปทันที ซึ่งคะแนนที่ผมให้นะครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับ และถ้าหากใครชอบช่อง Oam Film Critic ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย